ต้นเหตุของผลกรรม ทุกอย่างมีเหตุย่อมมีผลนะคะ เหตุใดในชาตินี้คุณพิการตาบอด เพราะคุณหลอกลวงและทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ทิพย์นาคาพารวยสวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 นะคะ เดี๋ยววันนี้ทิพย์นาคาพารวยนะคะ จะมาแบ่งปันแนวทางของอาจารย์เซียนขา และก็ตัวเลขของปู่ศรีเงินนาคราชนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปฟังอาจารย์พูดพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าตัวเลขของอาจารย์ แล้วก็ขององค์ปู่ศรีเงินนาคราชนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์พูดพร้อมๆกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ ก็ลุล่วงไปแล้วสำเร็จไปแล้วทุกประการสำหรับกับการวางศิลาฤกษ์ปู่ศรีเงิน ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสร้างนะที่สั่งจองเหรียญรายชื่อทุกคนผมก็เอาลงไว้ในฐานแล้วพรุ่งนี้ก็จะฝากทิพย์นาคาเป็นสะพานบุญให้หลายช่องอยู่ครับเพราะว่าจะเปิดจองเหรียญรอบสองรอบแรกนะคือเหรียญชุดแรกนั่นแหละยังไม่หมดเพราะมันใกล้วันวางศิลาฤกษ์ก็เลยตัดบทเป็นวางศิลาฤกษ์ก่อนเหรียญก็ยังเป็นเหรียญเหมือนเดิมนะครับแต่รายชื่อคนที่สั่งจองครั้งนี้จะบรรจุหัวใจให้ปู่ศรีเงินคนที่ร่วมสั่งจองมาก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ของท่านก็สำเร็จไปแล้วก่อนวางศิลาฤกษ์เนาะ
ค่ะ
3 ตัวก็ได้2 ตัวก็ได้แต่งวดนี้วางศิลาฤกษ์แล้วก็คิดว่าน่าจะสำเร็จขอปู่ไว้แล้วแหละวันวางศิลาฤกษ์ถ้าช่องคลิปนาคายังไม่รู้ตัวเลขวันนี้จะพูดให้ฟังแต่ช่องอื่นเขาคงรู้กันหมดแล้วเนาะมาสาย
ค่ะอาจารย์
มาสาย <laughs> ก็ปู่เขาก็ทิ้งไว้ให้อยู่3 ตัวนี้2 หางนะ
ค่ะอาจารย์
ก็จะเหมือนกันกับทุกช่องนั่นแหละบอกไปก็เหมือนกันตัวเลขตัวแรกก็มีประมาณ267ที่ท่านให้ต่องวดไว้นะแล้วก็725จดทันไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็74แล้วก็วันปังศิลาฤกษ์ของท่านเลยคือ19 เพราะ
ค่ะอาจารย์
เลขนี้ยังไม่ออกมันอยู่ในแผ่นเหลืออยู่ในแผ่นกับวันที่วางศิลาฤกษ์ผมคิดว่าเลขตัวนี้น่าจะเด่นกว่าใครแต่ความจริงนี่ถ้าชอบส่วนตัวผมคือ267นะ FC ผมชอบ267แต่ผมไม่ซื้อหรอกถ้าผมซื้อมันไม่ออก
ค่ะอาจารย์
ในงวด07ผมซื้อเยอะ10 ใบผมลองดูมั่นใจกัน
ค่ะ
ออก17แต่งวดที่แล้วผมบอกว่าผมไม่ซื้อปู่ยังไงก็ขอให้เข้างวดที่แล้วก็เข้าเลขทูบนะก็ตัด360ก็ถือว่าเข้า60ล่างนะ
ค่ะอาจารย์
งวดที่แล้วได้มาเอาเขาไหม
งวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้วนี่690นะคะเนาะ690 3ตัวแตกเลยของอาจารย์ทูบนะคะ แล้วก็
60 ล่าง
2 ตัวแม่ใช่ค่ะ2ตัวล่างก็คือ60โอ้แตกบนแตกล่างเลยทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็แตก3ตัวด้วย
ครับ
ปู่มาให้สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ก็ถือเป็นบุญ FC นะที่ร่วมสร้างสงสัยปู่ทรงคงสงสารนะที่ร่วมสร้างให้ท่าน แต่งวดมิถุนายนนี่
ค่ะ
ผมก็ยังคิดเหมือนเดิมนะว่าปู่คงจะให้เราอีกแหละเพราะผมตั้งแต่วางศิลาฤกษ์มา ผมฝันดีตลอดเลย
อืมค่ะอาจารย์ฝันดีใช่ไหมคะ
แต่ผม ไม่อยาก ผมไม่อยากพูดเรื่องความฝันให้ฟังแต่เอาเป็นว่าฝัน
ฝันดีใช่ไหมคะ
ผมก็ให้เป็นแนวทางนะ
ค่ะอาจารย์
ให้เป็น ถ้าเข้าก็เป็นบุญของท่านไม่เข้าก็อย่าว่ากันถือว่าเป็นบุญของเราถ้าเข้าแต่ทุกครั้ง เลขปู่เนี่ยถ้าหลุดก็หลุดไม่เกินครั้งสองครั้งก็เข้า เหมือนครั้งก่อนเข้ามาติดกัน8
ค่ะ
งวดเลยก็ถือว่า
อืม
ดังเหมือนกัน
ค่ะ
เองเลย
ปู่ให้ค่ะให้ติดต่อกันตั้ง8งวดนะคะเนาะ
ใช่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา
ค่ะไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
แต่สำหรับทุกคนที่ตามปู่ศรีเงินคงไม่ผิดหวัง ก่อนผมจะจำศีลเข้าพรรษานี้คงสมหวังแน่นอน
อืมค่ะ
คิดว่า ให้ท่านสมหวังก่อนเข้าพรรษาเนี่ยผมไม่รับปากว่ามากี่งวดแต่ผมว่าต้องเข้าแน่นอนถูกแน่นอน
ค่ะสาธุค่ะค่ะอาจารย์ให้ FC นะคะให้ FC เนาะมีโชคมีลาภด้วยกันนะ
ใช่ สำหรับตัวเลขของปู่เนี่ยเอาจริงเนี่ยปู่เขาไม่ให้เยอะหรอกเขาให้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าบุญคนเรามันไม่เหมือนกัน ก็มีสามตัวนี้น่าจะเป็นสองหางสองตัวนี้ก็ สองหางแต่เอาจริงแล้วเราก็ไม่ได้ จัดว่าสองตัวนี้จะเป็นล่างอย่างเดียวนะบางครั้งบนก็ ลงมาล่างก็ได้ล่างก็ขึ้นบนก็ได้นะ
ค่ะอาจารย์
เหมือนงวดที่80 90นั่นก็สลับกันเล่นก็ได้ เอาเป็น
เนาะค่ะ
ให้เป็นแนวทางคนที่ เล่นเนี่ยเขาจะรู้ว่าเลขปู่ศรีเงินเป็นยังไงงวดนี้ก็มีมาเยอะเหมือนเดิม สำหรับเลขธูปเนี่ยในไลน์กลุ่มนี้ก็จะรู้แล้ว
ค่ะ
เลขธูปเอาจริงเนี่ยผมจุดได้งวดนี้คือ066นะครับ
เลขธูปคือ066นะคะอาจารย์
แต่เลขวันวาง ศิลาฤกษ์แต่มันเบอร์ผมอธิษฐานว่าไม่ให้มีแต่บางคนเขามองเป็น879
อ๋อค่ะอาจารย์
อันนี้ธูปวางศิลาฤกษ์นะแต่วันอาขา ที่แล้วมาเมื่อวันสองวันเนี่ยผมจุดได้06ผมส่งเข้าไลน์กลุ่มอยู่
ค่ะ
มันคล้ายๆกันกับ งวดที่มันออก690ผมจุดได้609แต่งวดนี้ผมว่า ลองดูนะครับเผื่อมันเบิ้ลน่าจะเป็น99หรือ66คิดเอาเองนะครับจับหัวเล่นได้
นะคะเนาะเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะคะอาจารย์เนาะ
ถ้าสำหรับคนชอบเลขธูปนะก็ลองหยิบไปดูแต่สำหรับเลขปู่ท่านก็ให้ประมาณนั้นแหละครับลองดู
เลขทูป
ผมว่า ถ้าเลขธูปไม่เข้าก็จะเข้าเลขปู่ถ้าเลขปู่ไม่เข้าก็จะเข้าเลขธูปอยู่ในนั้นแหละเพราะปู่มาบอกผมแล้วว่าอยู่ในนั้นแหละเข้าแน่นอนถูกแน่นอน
ค่ะ
อันนี้ผมไม่ได้ฟันธงว่ามันจะถูกนะแต่ผมให้เป็นแนวทางแต่ในใจลึกๆของผมเนี่ยอยากให้ถูกทุกคนอยากให้มีโชคร่วมกันทุกคน สำหรับตัวเลขนี่ทิพย์นาคาก็รู้แล้วเนาะ
ค่ะอาจารย์
ก็มีประมาณนั้นแหละไม่เยอะ
มี ค่ะ แล้วหนูขอย้ำหน่อยนะคะอาจารย์เนาะ
ครับ
ตัวเลขนะคะที่ปู่ให้มานะคะที่อาจารย์ให้มาก็จะมี267 725แล้วก็2ตัวก็จะมี74แล้วก็19นะคะ ก็สามารถไปบนล่างได้นะคะเลข6กับเลข9ก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ
ครับ
ส่วนธูปนะคะก็จะเป็น066นะคะอาจารย์เนาะแล้วก็เลข6กับเลข9ก็เป็นตัวเดียวกัน
ใช่อันนี้
ส่วน
คือจุดวันวิสาขา
อ๋อนี่จุดวันวิสานะคะเนาะอาจารย์
ถ้าเลขธูปจุดในงานน่ะมันมองไม่เห็น แต่คนอื่นเขาเห็นเป็น879ทั้งหมดทั้งทุกคนที่มาในงานแต่อาจารย์มองไม่เห็นว่าเป็นเลขอะไร
ค่ะ
แต่เอาจริงลึกเนี่ยอาจารย์ไม่ชอบหรอกเห็นเลข85อาจารย์ไม่พูดให้ใครฟังเลยเพราะมันไม่อยู่ในสเต็ปเลย <laughs> ก็เลยไม่พูด
ค่ะ อ๋อ อาจารย์ก็เห็นแต่ว่าแบบไอ้นี่ใช่ไหมคะ
เห็น85หรือนี่แหละประมาณนี้แต่มันตัวเล็กคิดว่ามันคงได้หรอก
อ๋อ
เดี๋ยว
ค่ะ
ก็เลยมาจุดวันวิสาขาดูขอใหม่ดูว่ามันก็เลยได้066มา
อืม
แต่ส่งเข้าในกลุ่มไลน์แล้ว
สวยนะคะอาจารย์
แต่ทางช่องก็มีบางช่องเอาไปแล้ว
ช่องอื่นก็ได้ไปแล้วนะคะ อาจารย์เนาะไม่เป็นไรค่ะ ทิพย์นาคามาทีหลังนะคะ แต่ยังไงก็ยังทันอยู่นะคะ อาจารย์เนาะต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ก็ช่องทิพย์นาคาเป็นช่องไหนนะครับ FC เซียนขา เขาก็เป็นผู้ศรัทธาในปู่ศรีเงินเหมือนกันเขาทำช่องใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่ฝากช่องขอบคุณมากนะคะ
ที่ทุกคนจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิพย์นาคา พารวยด้วยนะครับเซียนขาก็ฝากอีกช่องหนึ่งครับเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญให้ทุกคนและเป็นบุญให้ปู่ศรีเงินด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ฝากช่องทิพย์นาคาพารวยให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ของอาจารย์ เซียนขาวนะคะเนาะ
เดี๋ยวส่งมากลุ่มไลน์อาจารย์นี่เดี๋ยวจะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์
อาจารย์ขอบคุณมากเลยค่ะถ้าอย่างนั้นก็ ขอให้ รบกวนอาจารย์อวยพรให้ FC ของทิพย์นาคาพารวยหน่อยนะคะ
สำหรับแนวทางของปู่ศรีเงินงวดที่แล้วทุกคนก็สมหวังงวดนี้ปู่ก็ให้มาแล้วสำหรับคนที่ติดตามช่องทิพย์นาคาพารวยก็ขอให้ท่านสมหวัง ในเลขของปู่ศรีเงินในครั้งนี้ขอให้ทุกคนสมปรารถนาที่ตั้งใจไว้สำหรับการรอคอยการเสี่ยงโชคก็จะให้สมปรารถนาทุกคนในวันที่1 มิถุนายนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
โอเค
สวัสดีค่ะอาจารย์
แล้วค่อยส่งมาในกลุ่มไลน์ได้จะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ให้นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะส่งไปให้อาจารย์เนาะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเนาะได้ฟังอาจารย์มาสรุปแล้วก็ มาย้ำให้แล้วนะคะ ตัวเลขของปู่ศรีเงินนะคะ อาจารย์ก็มาย้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขออวยพรให้ FC ของทิพย์นาคานะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆหมานๆในงวดวันที่1มิถุนายน 2567 ที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดแอดมีตัวเลขดีๆหรือว่า ตัวเลขเพิ่มเติมยังไงนะคะแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ